ผมเช็คสาย สับแล้วครับ ขึ้นมาแล้วโอ้โห เก่งครับเก่งครับ ดู action คันกันนะเก่งนะ กำลังส่งอยู่ครับผมเช็คสาย สับแล้วครับ ขึ้นมาแล้วโอ้โหไซโอ้โหดูไซโอ้โหเดี๋ยว ดูไซดูไซเดี๋ยว ยับเก่งครับผมโอ้โหรวมโลเลยครับเป็นโลครับตัวนี้ฮะ ดู นี่
ไง
โอ้โหสุดยอดนี่คัน M1 สีดำนี่สีดำนี่โอ้โห
โอ้โห โอ้ทุกคัน งัดกระเด้งเลยครับ
งัดสับลอยเลยครับไซโลครับผม เอาเรื่องนะบอกเลยว่า ธนาที่ใช้คันเบ็ดหยกนะครับสนใจนะนี่นะพกใส่รถเก๋งนะสบายนี่อย่างผมเอารถเก๋งมานี่ ดู
โอ้ยตายไง ปลาหมอปลาหมอ
สุดยอด สุดยอดหมอซิ่งเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยฝากผลงานด้วยครับกับคัน M1 ครับผม